อร่อยไหมครับ อร่อยครับ นินจาชอบกินเห็ดอย่าใช้เช็ด <laughs> ทิชชู่ครับทิชชู่อยู่นี่ครับ
อะไรสู้เช็ดเหรอ
เออนินจาชอบกินเห็ดหอมไหมครับ โอเค ชอบกินเห็ดหอม เช็ดอีกนิดนึงครับ ดีมากเด็กดีเขาต้องกินผักทุกอย่างนะครับ แม่แจนสอนดีนะครับ หนูชอบกินผักกินเห็ดหอม สุดยอดเลย น่ารักนะครับ หนูเด็กดีน่ารักนะข้าวหรือยังครับ กินข้าวหรือยังครับ
ยังไม่ได้กิน
อ้าวยังไม่ได้กินได้ไงกินไปเมื่อกี้เนี่ย กินแล้วครับ แล้วเตรียมจะกินน้ำหวานสีอะไรครับ
ไม่ได้
บอกแม่แจนสิลูก
เด็กดีอะ
ลูกนินจาเป็นเด็กดีครับ กินข้าวแล้วเรียบร้อย นอนหลับได้แล้ว นอนหลับสบาย